ท่านเรียกว่าใจ หรือเรียกว่าจิตคือความรู้อันหนึ่ง อยู่ในท่ามกลางหัวอกนี่แหละแต่ความรู้นี้ยังไม่ตะล่อมตัวเข้ามามันจึงสร้างไปหมดทั่วสารพางร่างกายคนทั้งคนจึงเป็นความรู้ทั่วไปหมดเลยจับคำว่าจิตไม่ได้นะว่ามันอยู่จุดไหนเมื่อเราภาวนาเข้าไปภาวนาเข้าไปอย่างนี้แล้วจิตใจของเราจะค่อยสงบรวมตัวเข้ามาเหมือนเราตากแหไว้ แล้วดึงจอมแหเข้ามาตีนแหก็จะหดย่นเข้ามาย่นเข้ามาจนรวมเป็นกองแห อันนี้กระแสของจิตที่มันคิดฟุ้งซ่านวุ่นวายซึ่งเป็นเหมือนกับเขาตากแหไว้นั้นเอาพุทโธคือจอมแหนี้ยึดอันนี้ไว้มีสติกำกับมือนี้แล้วกระแสของจิตจะค่อยหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาเป็นความสงบเย็นทีนี้ไม่มีอารมณ์อะไรมาคิดมากวนมายุ่งมาเหยิงมีแต่ความสงบความรู้นี้เด่นขึ้นเด่นขึ้นจากนั้นก็เป็นความสว่างสวายความกระจ่างแจ้งขึ้นภายในจิตใจแล้วจะเห็นใจของเราว่าเป็นของแปลกประหลาดอัศจรรย์ล้นโลกล้นสงสารไปแล้วนะเพียงเท่านี้ก็รู้แล้วว่ามันเลยโลกไปแล้วถ้ายิ่งจิตมีความละเอียดมากกว่านี้แล้วยิ่งไม่มีอะไรเทียบเนี่ยในสามในโลกธาตุนี้จิตเลิศกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพราะจิตเป็นธรรมแล้วนั่นแหละธรรมท่านมาเลิศเลิศอยู่ที่จิตใจเท่านั้นจะเป็นผู้รับสัมผัสธรรมเราต้องพยายามทำนะอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเกินไปการไหว้พระสวดมนต์เป็นการที่ชอบธรรมที่สุดแล้วเป็นสาระประโยชน์แก่จิตใจของเราอย่างมากเงินทองเข้าของกองเท่าภูเขาสู้ไม่ได้นะเวลาใจได้รับสมบัติธรรมะสมบัติเข้าสู่ใจแล้วจะปล่อยสมบัติภายนอกไปเป็นระดับดาไม่ติดใจกับมันยิ่งกว่าการติดใจหรือการดึงดูดดื่มในธรรมของเราที่อยู่กับใจซึ่งมีความสงบเย็นใจแปลกประหลาดอัศจรรย์อยู่ภายในใจสง่างามอยู่ภายในนี้มันก็เริ่มปล่อยสิ่งทั้งหลายก็ไปเป็นลำดับดานี่ละการภาวนา เห็นประจักษ์นี้นะธรรมพุทธเจ้าเห็นสดๆร้อนๆต่อจากนั้นคำว่าบาปบุญนรกสวรรค์นี้จะกระจ่างขึ้นภายในใจแต่ก่อนเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เวลามันเป็นขึ้นมาแล้วปิดไม่อยู่พระพุทธเจ้าไม่เคยโกหกโลกสอนตามความเป็นจริงแต่เราไม่เห็นเฉยๆก็เหมือนกับเป็นโมฆะไปสำหรับคนตาบอดพอจิตมันสว่างกระจ่างแจ้งเข้าไปสิ่งที่ทรงสอนไว้แล้วนั้นไม่มีปิดบังลี้ลับเป็นความจริง 100% 100% ไปตามกำหนดยิ่งทำจิตใจให้มีความดูดดื่มไปเป็นลำดับลำดานี่แหละที่นี่บอกให้ จ้างให้ทำบาปก็ไม่ทำเมื่อจิตได้เข้าถึงขั้นนี้แล้วบาปบุญรู้ชัดเจนกับใจโอ้บาปนี้เป็นความเป็นภัยเป็นเวรต่อสัตว์โลกมานานบุญนี้เป็นคุณประโยชน์แก่สัตว์โลกมานานเพิ่งมาปรากฏในหัวใจของเราตั้งแต่บัดนี้ต่อไปนั่นแล้วก็ละอายต่อบาปหิริโอตตัปปะความสะดุ้งกลัวต่อบาปเกิดเองมีเอง ไม่จะทำอะไรทั้งนั้นแหละและใจของเราก็ยิ่งสว่างกระจ่างแจ้งที่ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนมันก็ยิ่งกระจ่างภายในจิตใจไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าทำท่านสอนมาแล้วให้รู้ทำจะพารู้พาเห็นพาไปเองนี่แหละการภาวนาเป็นสิ่งสำคัญมีตั้งแต่ว่าชาวพุทธชาวพุทธพุทโธคำเดียวไม่ติดใจเลยนี่ไม่สมชื่อสมนามว่าเราเป็นชาวพุทธใจที่ไหนอย่างน้อยเราเดินไปเดินมาก็มีพุทโธติดใจของเราเป็นเครื่องหมายของเราถือพุทธหรือศาสนาพุทธธัมโมหรือสังโฆที่เขียนหนังสืออยู่ก็ตามเราระลึกถึงพุทโธระลึกได้เป็นธรรมมันเลิศเลอสิ่งอื่นเราคิดมามากมายมันเลิศเลอที่ตรงไหนมีจะสร้างความกังวลวุ่นวายให้เราเกิดความโลภความโกรธราคะตัณหามากขึ้นเมื่อความคิดไม่เป็นท่าความคิดเหลวแหลกแหวกแนวเหล่านั้นเรายังพอใจคิดกับมันได้นี้เราจะบังคับจิตใจของเราให้คิดกับพุทโธธัมโมสังโฆนี่ไม่ได้เหรอเขียนหนังสือก็คิดได้แต่คิดเรื่องกิเลสมันยังคิดได้คิดเรื่องการเริ่มทำทำไมคิดไม่ได้เพราะหัวใจดวงเดียวกันเราบังคับเราอย่างนั้นถ้าเราอยากเป็นคนดีให้บังคับนะอย่าปล่อยเลยตามเลยน่าจะจมจริงๆนะพระพุทธเจ้าแสดงไว้ไม่มีสองนะหนึ่งเท่านั้นแหละคือพยานอย่างทราบของพระพุทธเจ้าว่าสัตว์โลกเป็นยังไงเห็นตามความเป็นจริงไม่มีสองเนี่ยแล้วตรัสออกมาคำใดเป็นคำถูกต้องแม่นยำไม่มีสองนี่เรียกว่าหนึ่งเอกนามากิงแปลว่าหนึ่งไม่มีสองได้แก่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเราทั้งหลายที่ตั้งใจปฏิบัติแล้วจะมีความสง่างามภายในตัวของเรา เอาอย่างน้อยให้รักษาอย่างที่ว่านะ